สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชยาตัวแทนจาก XCMG Forklift Thailand วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้ารุ่นKungPeng ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ 1.5 ตันถึง 3.8 ตัน และรุ่นที่เราจะนำเสนอวันนี้จะเป็นรุ่น 2.5 ตันค่ะ
รถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้ารุ่นนี้ได้ผลิตจากโรงงาน XCMG และได้รับการรับรองตามมาตรฐาน IP67 และ IPX4 ซึ่งสามารถป้องกันฝุ่นได้ 100% และยังสามารถป้องกันละอองน้ำจากเหงื่อหรือฝนได้จากทุกทิศทุกทาง ซึ่งมีการออกแบบให้สอดคล้องกับการใช้งานในบ้านเรา และรุ่นนี้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ซึ่งมีความปลอดภัยสูงตามมาตรฐานเดียวกับรถยนต์ และสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 6-8 ชั่วโมง และใช้เวลาเพียง 1-2 ชั่วโมงในการชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นระบบชาร์จเร็ว รถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้า XCMG KungPeng มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถขับขึ้นทางชันพร้อมสินค้าได้ถึง 12 องศา และมีความเร็วในการยกเปล่า 460 มิลลิเมตรต่อวินาที และ 340 มิลลิเมตรต่อวินาทีขณะยกสินค้า ทำให้ความสามารถของรถไฟฟ้า XCMG รุ่นKungPeng ตอบสนองได้ทุกความต้องการของลูกค้า
ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ XCMG Forklift Thailand ได้ที่เบอร์ 097-964-9696 เรามีทีมงานบริการหลังการขายให้บริการท่านทั่วประเทศค่ะ